สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับอ้าวทำบุญธันวาหกเจ็ดนี้ทำอะไรดีนะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะ แนะนำว่าให้ ถ้าไม่ได้อยากเสียตรงเสียตังค์นะก็ให้การช่วยเหลือคนนะให้การแนะนำคนนะครับนะนี่เป็นไพ่ในเรื่องการช่วยเหลือนะครับอ่าหรือว่าบางคนจะเลยเถิดเนี่ยจินตนาการไปในเรื่องของจานนะเออ อนุเคราะห์คนพิการได้ไหมได้นะครับนะบางคนบอกแหมอนุเคราะห์เนี่ยผ่านการซื้อลอตเตอรี่อ้าวได้นะครับสร้างงานสร้างอาชีพกันไปนะครับอ่ะถัดมานะเขาพูดถึงคนชราคนแก่บางคนบอกแม่คนตาบอดได้ไหมจานได้นะครับบางคนบอกว่าแม่ทำบุญกับพระอรหันต์ในบ้านได้ไหมได้นะครับนะในเรื่องการดูแลพ่อแม่นะพาไปวัดนะไอ้ตุงไอ้ตังนะพาไปกินข้าวกินปลาได้นะครับนะดีหมดนะครับถือได้ว่าโอ้เยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับสุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่าเออเจอตู้บริจาคที่ไหนก็อาหยอดไปนะจะห้าบาทสิบบาทจะเหรียญบาทจะอะไรก็สุดแล้วแต่บางคนแหมร่ำรวยนะจะแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยก็สุดแล้วแต่นะครับถือว่าเรามั่งคั่งร่ำรวยเราก็แบ่งให้คนอื่นเยอะๆนะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับบุญธันวาหกเจ็ดนะครับ